สบายดีทุกคนมือนี้เราบชิมารีวิวคลองเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เงาสั่งคลองมาเนาะทุกคนนี่คีมสบู่เตาบาเบอร์เนาะทุกคนเนาะตอนนั้นซิวขาไปเจ้าะบักละไรหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้บูมี่ทุกคนนี่บูมี่บรรยากาศย่ำเช้าเนาะทุกคนเนาะชิมารีวิวตอนนี้เห็นอีเมะแกะบูมิ้นข่อยแกะเนาะทุกคนเนาะมาทางนี้อีเมะแกะพาเคืงทุกคนเลยนี่เนื้อคีมมันก็จะเป็นนนี้เนาะ ใส่ดีแห้งทุกคนบอกว่าใส่ดีแห้งแปลว่าซิวซิวเนาะทุกคนเนาะช่วงนั้นซิวท่านสารวันเนาะบากท่านได้ลงมาแต่ไทยเนาะซิวไลยแห้งทุกคนบอกว่าไลยแห้งคูณมากในนิหัรเพรซิวเนาะในในเล็บเนาะทุกคนเนาะเล็บเท่ากับเงาเนาะจงมากเตะใส่ลายเติมเนาะทุกคนเนาะ มือนี้เขาชิมารีวิวเนาะทุกคนเนาะก่อนเนาะไปสนใจเนาะสั่งได้เนาะทุกคนเนาะเขาสิมีทุกคนเพชรนี่นี่แหละทุกคนเพชรเอาไปสั่งเนาะทุกคนเนาะเอาไปใส่เนาะเื้อบาดีแห้งเนาะทุกคนเนาะมือนี้เขาชิมาทูเคกันเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศยามเช้ามอท่านสิไปเหี่ยวเนาะทุกคนเนาะเออโอ ต,ต่อมาเราชิมมหลังนาคนนั้นทุกคนเนระาชิมมหลังละนะที่เต็ม มาอาชิมาลางนะด้วยสบ,บู่เตาบเบอร์นทะุกคนน่ะนี่ไปกันเลย <c oughs> let's go 再见。Okay. ต่อมาเนาะทุกคนเนาะเอาชิมา่าท่าด้วยครีมเตาบะเบอร์คอกันทุกคนอันนี้ใส่ดีแห้คทุกคนเนาะแต่ว่าห้าบได้ใส่ฉพาะสบู่หรือว่าครีมเตาบะเบอร์เนาะเอาชิมมาใส่อันนี้ทุกคนบูชื่อเนาะทุกคนเนาะเป็นครีมนึ่งเนานะตอนนั้น,นนะเ,าาเนาะทุกคนเนาะหลักใจส่วงที่ห้ามาแต่ไทยเนาะทุกคนเนาะ ซิวโคตรไล่ทุกคนเนาะให้เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะเขาไปกดติดตามให้เน้นเตือทุกคนเนาะให้มันตอนนี้กำลังถึงซีบซีคนเนาะทุกคนเนาะเขาไปติดตามให้เน้นเตือทุกคนเด้อจิปักมุดไใบนี่ทุกคนนี่นี่ทุกคนเถอะเขาไปโคตติดตามให้เน้นเด้อทุกคนเนาะไปทุกคนไปเบิ่องจิตทางเลยเนาะให้จิมาที่ห้าคลิปนี้ก่อนเนาะนี่ฝากเลยคน เดแกนุคนมาฐานเลยได้แต right, ่ว่าเาทำมันเป็นเนื้อหนามด้คนนองหนามไม่บูมบก็ถาเราทำเิไเราจะเขนกาเหลี่ยมด้วคนนี่มึนือที่มันจะเป็นหนามน้วคนเราไม่รุนมนเนี่ยขอบตาี thả sao con thì nó chỉ lướt này nữa được không con cái nhang mịn nó chẳng bao bữa nay tôi nó nhổ không giọt là lái hẹn tụi con này nhưng tưởng thì đi qua con này mày để thành cốt nhau tụi con đi để ba qua nó qua siêu đâu một lái lái tụi này không nó chỉ mất thả cửa bù tông tông bờ nó thì không tụi con ai chắc luôn con này giờ là mày nó tụi nó khó với sáng này luôn ออโดนตัวอินเดปคนรวมๆัเลยแดเดี๋ยวนี่ตตมาตัวนีัป็นหนอทุกคนทุกคนอักสิบอกวาุกคนจะนคนดอมกินทุกคนอาจจะบอกวาทุกคนจนมาไคนะไลบอกเราะไลคนจะไล่เกินคนาะโนมาทางเลยตัวนี้ก็บ้านต้านมงกว่าตัวดอมนาะตัวเนื้อจีบเนาะกินไอ้เต้า กี้เม็ดเต้าเบบมันเป็นเนื้อนะทุกคนเนาะเือุ่มพร้อมัไปสั่งองเราหน่อยด้อยูอไหเาไปสักเอาหน่อยน่งุไนอยูขอบเขตเนาอกาสัางนำตาแห้งนาะทุกคนเนาะทุืว่าดีใจแห่งคนในผัวะวานชิวมันรงทุกคนเลย ทิมนี้ก็เมื่อเพียงใน,งน,นนี้นั่ทุกคนรอไปหินฝากกดไลค์กดแชร์นกดซับสไครต์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาท่านเนาะสองท่านสารวัตรนั่ทุกคนเนาะลิมนี้เันเมื่อเพียงทง่านนี้ไปกันเลยเลตโก